สามเคล็ดลับทำให้แฟนรักแฟนหลงค่ะ มีคำถามมากมายค่ะ inbox ไปที่ ไลน์ แอทโค้ช underscore สิตารวมถึงที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ มากมายเหลือเกิน ครูขาเรื่องความรัก หนูอยากรู้มากๆเลย เรื่องเงินได้เรียนรู้จากครูก็รู้แล้ว เรื่องงานก็รู้แล้ว เรื่องความสุขก็รู้แล้ว แต่เรื่องความรักอะครูขาทำอย่างไรดีความรักของหนู แฟนหนูถึงจะทั้งรักและหลงหนูคะวันนี้เดี๋ยวครูจะมาตอบคำถามให้ค่ะหลายคนนะคะต้องบอกแบบนี้ว่ามีการเปลี่ยนสภาพตัวเองไปนะคะ หลายอย่างมากๆเลยนะกับการที่อยากจะให้แฟนรักแฟนหลงแล้ว แต่เราเองลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่านะคะ นั่นคือข้อที่หนึ่งค่ะ การที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ดูดีเหมือนวันที่เราคบกันครั้งแรกอะวันนี้หลายคนนะคะ แปลสภาพตัวเองไปอย่างน่ากลัวมาก บางคนกลายเป็นยักษ์ขมูขีไปเลยนะคะ บางคนหัวฟูไปเลยนะคะ วันแรกที่ออกเดทใส่น้ำหอมอย่างฟุ้งเลย ปัจจุบันกลิ่นตัวเปรี้ยวมากนะคะ แล้วหวังว่าแฟนเราจะรักเราหลงเราเหมือนเดิม บางคนหุ่นดีมากตอนแฟนคบค่ะ ปัจจุบันอ้วนบวมหนักมากนะคะ เป็นหมีควายอวกาศก็ว่าได้เลยนะคะ แล้วหวังว่าแฟนเราจะรักเราหลงเราเป็นไปไม่ได้ค่ะ วันนี้ค่ะตัดคำว่าจิตใจออกไปก่อน ตัดกันว่าคุณงามความดีออกไปก่อนนะคะ วันนี้เอาสิ่งแรกเลยค่ะ คนเราจะคบกันนะคะ มองกันที่อะไรก่อนคะ ตอนที่คุณคบกับเขา เขาคบกับคุณก็แปลว่าคุณมองเห็นในภายนอกของเขาก่อนจริงไหมว่าอุ้ยคนนี้สวยคนนี้หล่อสเปคเราเลยนู่นนี่นั่นค่ะ และมันก็เกิดซึ่งความอยากได้ครอบครองจริงไหมคุณยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างค่ะอุ้ยฉันว่าฉันอ้วนไปเราลดน้ำหนักอุ้ยฉันว่าฉันยังไม่สวยอุ้ยไปเข้าคอร์สแต่งหน้าอุ้ยฉันว่าฉันยังบุคลิกไม่ดีเข้าบุคลิกอุ้ยเสื้อผ้าหน้าผมฉันยังไม่ได้ไปซื้อชุดใหม่คุณมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ ในก่อนที่คุณจะคบใครคนใดคนหนึ่งค่ะ และเมื่อคุณแต่งงานไปแล้วอยู่กันสักระยะเวลาหนึ่ง คุณเริ่มเอาความคุ้นชินคุ้นเคยเข้ามาแทนที่ค่ะ ครูเองเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาแม้แต่ขี้ตานะคะ ยังไม่ให้แฟนเห็นเลยนะคะ บางคนนี่ขอโทษนะคะ บางคนนี่ตดต่อหน้าแฟนเลยนะคะ บางคนเรอเบิกนะคะ ต่อหน้าแฟนเลยแล้วหวังว่าแฟนเราจะรักเราหลงเราไม่ค่ะ วันนี้นะคะ คนเราถ้าเราไม่รู้จักรักและพัฒนาตัวเองทำอย่างไรก็ยังไม่มีคนรักคนหลง ดังนั้นเนี่ยคุณจงรักและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ รู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กอายุสิบสี่ยังไงอย่างนั้นเลย ให้เรารู้สึกแบบนี้ว่าเวลาเราคบกับแฟนเนี่ยเหมือนเราเป็นสิบสี่อีกครั้งอะและนัดเดทกันทุกวัน อย่าทำตัวชินชาค่ะ อย่าทำตัวเป็นยายเพิงที่อยู่เลี้ยงลูกแล้วหัวกระเซาะกระเซิงแล้วหวังว่าเขาจะรักและเห็นคุณค่าคุณ เพราะวันนี้คุณเองสามารถจัดระเบียบตัวเองได้ค่ะ มีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงก็สามารถแต่งสวยได้ค่ะ แฟนหลับแล้วเราก็ล้างคลีนซิ่งออกให้เอี่ยมเรียบร้อยค่ะ น้ำหงน้ำหอมก็ใส่ไปนะคะ เพื่อความสร้างบรรยากาศให้ความสุขมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เคล็ดลับที่สองค่ะที่ทำให้แฟนรักแฟนหลงนะคะสำหรับครูสิตาค่ะ คือการบริหารเสน่ห์ค่ะครูได้ค้นพบว่าหลายคนค่ะที่ทำให้แฟนเราเนี่ยหมดความรักและความหลงเราลงเลยนะ คือการที่เขาคนนั้นไม่มีเสน่ห์ หลายคู่หลายคนรวมถึงครูได้ยินนะคะเพื่อนๆครูที่เป็นผู้ชายพูดว่าแฟนกูแม่งเหมือนไม่มีเสน่ห์ละ แรกๆไม่รู้กูคบกับมันได้ไงตอนนี้แม่งกลายเป็นแบบนี้เพราะอะไรครูได้ค้นพบว่าหลายคนอย่างที่บอกค่ะไม่รู้จักเป็นนักบริหารเสน่ห์ค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่เคยบริหารเสน่ห์เลยเพราะคิดว่าเรามีแฟนแล้วเรามีลูกแล้วเรามีครอบครัวแล้วเราปล่อยตัวก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องสวยตลอดเวลาไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรให้มันดูดีตลอดเวลาไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อบริหารเสน่ห์แล้วเพราะเรามีครอบครัวแล้วคิดผิดเลยค่ะ สิ่งที่ครูจะบอกเราค่ะคือการบริหารเสน่ห์นั้นมันจำเป็นมากๆค่ะโดยเฉพาะเสน่ห์ภายในจิตใจค่ะวันนี้นะคะครูมีคำสั้นๆที่ครูบอกกับตัวเองตลอดเวลาค่ะและมันทำให้ครูเป็นจริงจนวันนี้แฟนครูรักและหลงครูหนักมากค่ะเพราะครูบอกตัวเองในทุกอิริยาบถว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะครูบอกตัวเองทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันครูจะกินข้าวครูยังคิดเลยว่าถ้าคนมีเสน่ห์กินข้าวจะทำอย่างไรเราเดินแบบคนมีเสน่ห์เราเดินแบบคนมีเสน่ห์เนี่ยเขาเดินกันแบบไหนครูจะไม่ปล่อยตัวเองให้กระเซาะกระเซิงหรือเดินแบบไร้เสน่ห์ไร้บุคลิกภาพที่ดีนะคะและนะคะแม้แต่การกินข้าวครูยังบอกตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันมีเสน่ห์และแฟนครูก็บอกครูเหมือนกันนะในปัจจุบันนี้แฟนครูเขาก็บอกว่าอืมทำไมนะยิ่งอยู่กัน ตัวเองยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นเห็นไหมโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกค่ะถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์แฟนคุณก็เห็นว่าคุณมีเสน่ห์และเขาจะหลงคุณจนไปไหนไม่ได้เลยล่ะค่ะสิ่งที่สามค่ะที่ทำให้แฟนรักแฟนหลงนะในแบบฉบับของครูสิตาค่ะนั่นคือการเติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะเราเป็นตัวของตัวเองแต่เรามีส่วนที่เราเติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะเรารู้ว่าแฟนเราไม่ชอบอะไรและเรารู้ว่าเราไม่ชอบอะไรแบ่งปันกันค่ะในสิ่งที่คุณไม่ชอบตรงนี้รักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างไว้อะไรที่เราไม่ชอบเขาไม่ชอบอย่าทำนะคะทำเฉพาะสิ่งที่เขาชอบเขารักรวมถึงการที่เราได้บอกรักกันด้วยนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำตลอดเวลาไม่ใช่ระยะเวลาผ่านไปฉันรักเธออยู่ปีแรกปีที่สองความรักจืดจางลงคำว่ารักมันไม่มีการกระทำที่บอกถึงความรักกันมันไม่เหลือแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยค่ะคนที่เขาจะรักคุณและเขาจะรักคุณอยู่อย่างนั้นตราบเท่าที่คุณไม่ได้แสดงออกว่าคุณรักเขาแล้วและดูว่าคุณรักเขาไม่เหมือนเดิมหรือคุณไม่ได้รักเขามากขึ้นกว่าเดิมค่ะมันจะทำให้เขาเริ่มที่จะไปมองหาคนที่เห็นคุณค่าตัวเขาและรักเขามากขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นนอกจากเรารักตัวเองนอกจากการที่เราดูแลตัวเองนอกจากการที่เราต้องดูแลแฟนเรารวมถึงการที่แบ่งปันกันในเรื่องที่เราไม่ชอบและเราชอบร่วมกันการแสดงออกซึ่งความรักร่วมกันค่ะจะทำให้การมีเสน่ห์และการครองคู่และทำให้แฟนคุณรักคุณหลงคุณหนักมากจริงๆค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้การจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เริ่มต้นจาก อารมณ์ความรู้สึกข้างในก่อนถ้าเราเองรู้สึกว่าเรามีความสุขเหลือเกินฉันเป็นที่รักของทุกคนเรารู้คุณค่าของตัวเราค่ะเวลาเราส่งสายตาไปหาใครคุณค่าของตัวเรานั้นมันก็ไปกระทบสู่สายตาคนอื่นเช่นเดียวกันกลับกันค่ะเราส่องกระจกแล้วเรามองตัวเราว่าทำไมฉันดูไม่มีคุณค่าเลยนั่นแหละค่ะเหตุผลที่ใครๆก็ไม่รักคุณเพราะแม้กระทั่งตัวคุณเองยังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วใครเล่าเขาจะรักและหลงคุณวันนี้จงหลงตัวเองในความสุขโดยที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครจงหลงตัวเองให้ตัวเองได้หลงรักตัวเองและแบ่งความหลงตัวเองและรักตัวเองนี้ไปสู่ผู้คนค่ะว่าการที่เราดูแลตัวเองให้ดูดีนั้นมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราพึงกระทำนะตราบลมหายใจสุดท้ายเลยก็ว่าได้ค่ะขอสวยตายค่ะครูสิตายืนยันค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอครูสิตาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะครูเองจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทมารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูได้ถ่ายทอดคลิปฟรีมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะหรือยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความรวยนะคะมหากาพย์เลเวลหนึ่งเลเวลสองเด็ดคัมภีร์แก้กรรมเด็ดคัมภีร์เทวดาสร้างฟรีๆเลยใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตสามารถ inbox ไปขอที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม นะคะสามารถดูคลิปใหม่ๆได้นะคะที่ YouTube ครูสิตานะคะครูสิตา Law of Universe นะคะหรือเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เพราะเชื่อว่าใครๆก็เปลี่ยนอนาคตใหม่ได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ